สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ สู่รายการ Cereal ใส่ไข่ค่ะ และวันนี้นะคะ จะมีโอกาสได้เล่าเรื่องราวหนึ่งให้ทุกท่านได้มีโอกาสฟังดีๆนะคะ ในป่าแห่งหนึ่ง มีฝูงกระรอกอาศัยอยู่ในป่านั้น มีต้นมะพร้าวลูกดกต้นหนึ่ง ซึ่งอยู่ริมฝั่งน้ำ ทลายของลูกมะพร้าวนั้นอัดแน่นไปด้วยลูกมะพร้าวหลายๆลูก ทำให้ต้นมะพร้าวต้นนี้ค่อยๆเอนไปจดกับฝั่งตรงข้าม ต้นมะพร้าวลูกนี้เนี่ยช่างเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นสำหรับฝูงกระรอกค่ะ เพราะกระรอกทุกตัวต่างออกมาพูดด้วยเสียงอันดังว่า โอ้โห วันนี้พวกเราช่างโชคดีเหลือเกิน ลาภปากแท้ๆ ที่จะได้กินน้ำมะพร้าวอันอร็ดอร่อย ทีนี้พวกเราจะอิ่มหนำสำราญกันเสียที จะช้าอยู่ใยรีบไปกินอาหารอันโอชาของพวกเรากัน พลางก็ชี้ไปทางลูกมะพร้าวที่อยู่ที่ต้นตรงนั้น ว่าแล้วบรรดากระรอกทั้งหลายก็ชวนกันปีนขึ้นไป จิกจิกกัดกินต้นมะพร้าวลูกมะพร้าวน้ำมะพร้าวนั้นอย่างเพลิดเพลิน พวกมันกินไปนะคะ จนไม่ได้สังเกตความผิดปกติของต้นมะพร้าวเลย เมื่อน้ำมะพร้าวแห้งจากลูกมะพร้าวแล้ว ต้นมะพร้าวที่เคยโน้มเอียงไปเพราะน้ำหนักของลูกมะพร้าวก็ค่อยๆกลับเอนมาที่เดิม พวกกระรอกที่ติดอยู่บนต้นมะพร้าวนั้น จึงไม่สามารถกลับไปยังที่เดิมของมันได้ มันก็คิดว่าถ้าจะว่ายน้ำกลับคงว่ายไม่ได้ เพราะพวกมันก็ว่ายน้ำไม่เป็น ในน้ำก็อันตรายมาก มีสัตว์ต่างๆน่ากลัว เอายังไงกันดี กระรอกต่างก็พากันโศกเศร้าเสียใจค่ะ ร้องไห้กันยกใหญ่ที่กลับไปรังเดิมของตนเองไม่ได้แล้ว ทันใดนั้นก็มีกระรอกหนุ่มตัวหนึ่งที่อยู่ในฝูงนะคะ ก็ออกความคิดเห็นว่า เฮ้ยพวกเรา ถ้าจะมานั่งหมดอะไรตายอยากอย่างเงี้ยไม่ดีแน่ เอาอย่างนี้ดีไหม เรามาช่วยกันหาวิธีการคิดที่เราจะกลับไปที่รังของเราได้ ว่าแล้วค่ะ กระรอกทุกตัวก็ช่วยกันระดมสมอง คิดหาวิธีการ เวลาผ่านไปจากนาทีเป็น10นาที จนในที่สุดกระรอกก็หาวิธีการที่ดีที่สุดได้ค่ะ วิธีการนั้นก็คือกระรอกแต่ละตัวจะช่วยกันลงไปอมน้ำในแม่น้ำคนละนิดคนละหน่อย แล้วก็กรอกใส่ลูกมะพร้าว ใส่จนกระทั่งลูกมะพร้าวแต่ละลูกมีน้ำจนเต็ม และเมื่อน้ำในลูกมะพร้าวเต็มนั้น น้ำหนักของต้นมะพร้าวก็เอนกลับมายังที่เดิม จึงทำให้ กระรอกสามารถกลับไปยังรังของตัวเองได้อย่างปลอดภัย งั้นกระรอกทุกตัวค่ะ ช่วยกันอย่างเต็มกำลัง จนในที่สุดความสามัคคีอย่างเต็มกำลังนี้ทำให้กระรอกทุกตัวได้เดินทางกลับบ้านไปได้อย่างปลอดภัย และการร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างนี้นะคะ ระดมสมองช่วยเหลือซึ่งกันและกันนำความสำเร็จมาได้ไม่ยาก ดังในพระธรรมสุภาษิตที่กล่าวไว้ในสุภาษิตบทที่ 15 ข้อ 22 ว่า ปราศจากการปรึกษาหารือ แผนงานก็ล้มเหลว แต่มีผู้แนะนำมากๆ แผนงานนั้นก็สำเร็จ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ แล้วพบกับรายการ Cereal ใส่ไข่ใหม่ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันนี้สวัสดีค่ะ